สวัสดีนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ วัดพระบาทห้วยต้มนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับที่นี่เนี่ยเป็น วัดของครูบาวงนะครับซึ่งครูบาวงเนี่ยท่านมรณภาพไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับแต่ว่า สรีระของท่านเนี่ย ยังอยู่นะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับแล้วก็แห้งอยู่งั้นนะครับเขาเอาไว้ในวิหารนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปชมว่าเป็นยังไงแล้วก็เราจะไปกราบสรีระของ ท่านครูบาวงกันนะครับซึ่งแต่ละปีนะครับก็จะมีงาน เปลี่ยนผ้าก็คือ วันที่ครูบาเสียนะครับเขาก็จะเปลี่ยนผ้า ทุกๆปีนะครับสิบห้าพฤษภานะครับเป็นวันที่ ครูบาวงเนี่ยเสียชีวิตหรือว่ามรณภาพนะครับซึ่งอยู่ข้างในวิหารเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค วิหารนี่แหละครับที่ เป็นที่บรรจุสรีระของครูบาวงข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะ สรีระของครูบาวงเนาะ ซึ่งเขาเอาไว้ตรงหน้าโน้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาที่วิหารนี่เนาะวิหารเนี่ย ใหญ่มากๆนะครับข้างในเนี่ยสุดยอดเลยเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะ โอ้สุดยอดเลย ซึ่งที่นี่นะครับบริวารของวัดพระธาตุห้วยต้มนะครับก็เป็น พี่น้องบากยอนะครับหรือว่ากะเหรี่ยงเนาะ ซึ่ง ถ้ามีงานเนี่ยเขาจะมาร่วมกันนะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ดูแลของเขานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาที่วิหารรอยพระพุทธบาทเนาะ โอ้โหเจดีย์นี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นแบบยอดสีขาวๆเนี่ยนะอันนี้เขาบอกว่าเป็น สายล่อฟ้านะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบเสาล่อฟ้าเฉยๆนะครับแต่ว่า อ่ามันเล็กไปนะครับเขาก็เลยแบบ ก่อเป็นเจดีย์ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่า ข้างบนนู้นนะฮะจะเป็นไอ้ตัวล่อฟ้านะครับแล้วก็เขาจะสร้าง เป็นเจดีย์ลงมาเนาะเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับซึ่งอยู่ในวัดเลยเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับก็เป็นเจดีย์ใหญ่มากๆเนาะ พระเจดีย์นี่นะครับชื่อว่าพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับซึ่งดำเนินการก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นประธานก็คือ ครูบาวงนะครับและได้มอบให้นาย โตโน่นะครับซึ่งเป็นช่างชาวกะเหรี่ยงเนาะ สร้างขึ้นนะครับ ในวิหารหน้าพระเจดีย์นี่นะครับก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ สวยมากๆเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นคล้ายๆพระเจดีย์นะครับแต่ว่า ด้านนอกเนี่ยมุงหลังคาด้วยนะครับแล้วก็เป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้เนาะเขาบอกว่าข้างในเนี่ย เป็นกระจกใสทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นสองชั้นนะครับคือ ชั้นนอกแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนาะหนึ่งชั้นนะครับ รอบๆทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ด้านในก็เป็นชั้นที่อยู่ข้างในนะครับ โอ้ยสวยมากๆเลยเนาะ ข้างในนี้นะครับทุกเสาแล้วก็ผนังเนี่ยเป็นกระจกใสทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ยสวยมาก โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาเที่ยววัดพระบาทห้วยต้มนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับบอกเลยว่าใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ย ทุกๆวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็จะมีงานเขาเรียกว่าเปลี่ยนผ้าของครูบาวงนะครับ ซึ่งศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศนะครับทั่วทั้งเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาร่วมงานแบบว่า เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็รอบๆบริเวณที่นี่นะครับก็เป็นชาวบ้านปากะยอหรือว่าชาวกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ คอยติดตามว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับ